อาจารย์ บอกว่าเอ๊ะสี่สิบห้า วันที่กกต.ขอ มันเยอะเกินไป ใช่ไหมครับทำไมถึงเยอะครับอาจารย์อธิบายหน่อยครับว่ากฎหมายลูกนี้พอประกาศออกมาแล้วจริงๆแล้วตามขั้นตอนต้องเป็นอย่างไรแล้วทำไมอาจารย์ตั้งข้อสังเกตว่าที่กกต.ขอสี่สิบห้าวันมันผิดปกติครับ
คือที่กกตเขาแจกแจงออกมานะครับเขาก็พูดถึงว่าเวลา
ครับ
สี่สิบห้า วันนั้นนะประกอบด้วยสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของการแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยถ้ามีหลายเขต จะเอาอำเภอไหนตำบลไหนไปอยู่ในเขตเลือกตั้งไหนนะครับ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยเขาขอเวลา ยี่สิบห้า วัน ยี่สิบห้า วันดังกล่าวเนี่ยก็แจกแจงไปครับบอกว่าส่วนที่หนึ่งก็จะมาจากการที่กกตต่างจังหวัดเนี่ยนะ จะต้องไปจัดทำรูปแบบเป็นอย่างน้อยสามรูปแบบออกมาให้เสร็จ อันเนี้ยขอเวลา ห้าถึงเจ็ด วัน ส่วนที่สองครับ ใช้เวลาในการที่จะให้ประชาชนในเขตพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย รวมทั้งพรรคการเมืองเนี่ย ได้มาให้ความเห็นนะครับว่ารูปแบบการแบ่งเขตในสามรูปแบบนั้นเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียต่างๆอย่างไรมีความได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรนะครับ อันเนี้ย ให้เวลาสิบวัน เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาที่กกตกลาง นะอีกประมาณเจ็ดวันนะเพื่อที่จะตัดสินใจนะครับว่าจากการรับฟังความเห็นแล้วนะครับ
อืม
กกตกลางเนี่ยตัดสินใจเลือกรูปแบบไหนเพราะนั้นก็คือ
อืม
เจ็ด บวกสิบนะครับบวกอีกเจ็ด
บวกยี่สิบห้าอ่า
ก็ประมาณยี่สิบสี่นะฮะก็บอกว่าประมาณยี่สิบห้าวันขอประมาณนั้น ซึ่งผมก็แย้งครับว่าในส่วนที่หนึ่งเนี่ย
อืม
ไม่ต้องใช้ถึงยี่สิบห้าวันหรอกครับ เพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่บอกว่า กกตต่างจังหวัดจะต้องไปจัดทำรูปแบบแค่เวลา ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ย จริงๆแล้วท่านทำเสร็จแล้วนะครับเพราะว่าได้มีการสั่งการไปเป็นปีแล้ว ให้ไปเขียนรูปแบบต่างๆเป็นสามรูปแบบ
อืม
เพราะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในลิ้นชักแล้วหยิบออกมาแล้วก็ติดประกาศแค่นั้นเอง
ครับ
นะไม่ต้องรอห้าถึงเจ็ดวันหรอก
ครับอาจารย์รู้ อาจารย์รู้ว่าเขาเขียนเสร็จแล้วได้ยังไงครับก็อาจจะยังทำอยู่ก็ได้นะครับอาจารย์
อุ้ยเขา ถ้าตามข่าวนะครับมีการสั่งการจากเลขาธิการกกตไปเป็นปีแล้ว
ครับ
เพราะนั้นถ้าสั่งการไปเป็นปีเนี่ยแล้วต่างจากยังทำไม่เสร็จเนี่ยต้องทบทวนนะครับเงินเดือนต้องคืนหลวงนะ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยสั่งการเป็นปีก็ต้องทำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเก่งก็ปรับปรุงแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ
เออไม่เยอะหรอก
อืม
นะอ่ะผมให้สามวันเอานะครับ
ครับ
เจ็ดวันผมขอผมขอเหลือสามวันพอนะครับอย่าตึงเกินไป
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยก็คือส่วนของการที่ว่าต้องฟังความเห็น
อ๋อ
อันนี้เป็นไปตามกฎหมายคือสิบวัน จะไปเพิ่มก็ได้แต่เออลดไม่ได้ดังนั้นก็คือสิบวันก็ยอมรับได้ในส่วนที่สองนะครับ
อ๋อ
ส่วนที่สามเนี่ย
ครับ
กกตใหญ่ที่บอกต้องคุยถึงเจ็ดวันเนี่ยผมว่าเยอะไป นะครับ
อืม
เออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะประชุมกัน เรียกว่าเต็มวันนะครับสองวันก็เสร็จครับเต็มเต็มวันสองวันก็เสร็จ ไม่ต้องประชุมถึงเจ็ดวันแล้วครับ
<chuckles> ครับ
ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าข้างหน้าสามบวกสิบก็เป็นสิบสามข้างหลังอีกสัก
ครับ ครับ
เท่าไหร่ดีอีกสักสามวันก็สิบหกวันผมให้ยี่สิบวันเลย นะครับเอาละไม่ต้องถึงยี่สิบห้าวันนะครับก็ลดลงได้นะเอาเป็นยี่สิบวันกันแล้วกัน
อืม อืม
ตอนนี้ส่วนที่สองเนี่ย ก็คือส่วนของการที่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยทางพรรคการเมืองจะต้องไปทำ primary vote นะครับแล้วบอกว่าต้องให้เวลาพรรคการเมืองยี่สิบวัน คำตอบอย่างนี้ครับ ไม่ต้องใช้เวลายี่สิบวันหรอก นะครับใช้เวลาน้อยกว่านั้นได้นะครับ ก็คือว่าเนื่องจากว่าจังหวัดที่มีการแบ่งเขตใหม่เนี่ย เอ่อที่มีเขตเปลี่ยนแปลงไปมีจำนวนหนึ่ง
ครับ
แต่จังหวัดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็มีจำนวนหนึ่ง จังหวัดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่ท่านทำก่อนล่วงหน้าได้เลยไม่ต้องรอการแบ่งเขตใหม่ นะครับก็เป็นไปตามเดิมนะครับอันนี้ตัวอย่างให้เห็น หรือในกรณีซึ่งบอกว่าต้องรอกกต.แบ่งเขตให้ชัดเจนแล้วค่อยทำ primary vote เนี่ยจริงๆแล้วถ้าพรรคการเมืองเตรียมพร้อมนะครับมีจัดตั้งในเรื่องของ ตัวแทนจังหวัดตัวแทนของพรรคการเมืองประจำจังหวัดจัดตั้งไว้ให้เรียบร้อย มีสมาชิกเกินกว่าหนึ่งร้อยคนในแต่ละจังหวัด มีการที่จะเลือกกรรมการสรรหา ผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคการเมืองให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากที่กกต.แบ่งเขตเสร็จเนี่ยห้าวันเขาก็ทำเสร็จครับนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมาย
<chuckles> ครับ
ประชุมเพียงแค่ห้าสิบคนในแต่ละจังหวัด นะครับไม่ได้ประชุมเยอะนะขอห้าสิบคนขึ้นไป ในแต่ละจังหวัด
อืม
แล้วก็สามารถเรียงชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับว่าคุณจะเอาใครเป็นอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ส่งมาผ่านกรรมการสรรหา แล้วก็ส่งไปยังกรรมการบริหารของพรรคการเมือง แล้วก็ไม่มีกระบวนการวีโต้ด้วย คือเดิมเนี่ยถ้าเป็นกฎหมายเก่าเนี่ยถ้าเห็นไม่ตรงกันนะยังเถียงกลับไปกลับมาได้ต้องประชุมร่วมกันหาความเห็นร่วมกันตกลงความเห็นไม่ได้กลับไปทำขั้นตอนหนึ่ง
ครับ ครับ
สอง สาม สี่ใหม่ ของใหม่เนี่ย จะทำอะไรมาก็แล้วแต่ เรียงอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ พอถึงขั้นกรรมการบริหารเอาหรือไม่เอาตามนั้นก็ได้จบเลยนะ ดังนั้นณวันนี้เนี่ยทุกพรรคการเมืองเที่ยวไปประกาศแล้วใช่ไหมผู้สมัครของพรรคเขตนู้นเขตนี้เป็นใครทำแถลงการเปิดตัวยิ่งใหญ่ไปหมดแล้วเนี่ยมันเท่ากับว่าเขาทำเสร็จแล้วก็ไปทำ
ครับ
primary vote เป็นพิธีกรรมกันนั่นเอง นะครับผมว่าให้เวลาห้าวัน เพราะนั้นยี่สิบบวกห้าเนี่ยยี่สิบห้าวันพอแล้วครับ
ห้าวัน
นะครับก็สามารถที่จะสามารถจัดการทุกอย่างได้เสร็จภายในเวลาประมาณยี่สิบห้าวัน
อืม ครับ
ไม่ต้องรอไปถึงสี่สิบห้าวันนะครับอันนี้ก็โดยหลักๆนะผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอครับ
ครับ ครับ อ่า ผมสรุปอาจารย์แบบนี้ว่ากกตขอ สี่สิบห้า วัน กกตบอกขอแบ่งเป็นสอง part part แรกคือพิธีกรรมภายใน แบ่งเขต ทำ เหมือนประชาพิจารณ์ กกตบอกขอเวลา ยี่สิบ วัน อ่ายี่สิบห้า
ยี่ ยี่ยี่ยี่สิบยี่สิบยี่ห้าวันครับ
วัน ยี่สิบห้า วัน แต่อาจารย์บอกว่า ยี่สิบ วันก็พอ ก็น่าจะเสร็จ
จริงๆสิบห้าวันก็พอ
ครับ ส่วน ส่วนที่สองบอกว่าเป็น
<laughs> นะแต่ผมให้ยี่สิบเลย
อ่า ครับ ส่วนที่สองเป็นส่วนของพรรคการเมืองที่จะต้องไปทำ primary vote กกตให้เต็มที่เลย ยี่สิบ วันเผื่อไว้ แต่อาจารย์บอกว่าอุ้ย
ครับ ครับ
ถ้าตามกฎหมายตามหลักการปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย พรรคการเมืองพร้อมหมดแล้ว ทำห้าวันก็เสร็จ ถ้าบวกกันแล้วเนี่ยจริงๆแล้วใช้เวลาสัก ผมให้เต็มที่ไม่เกิน สามสิบ วันใช่ไหมอาจารย์ ยี่สิบห้า วันถึงสามสิบ
ใช่ครับ
วัน
ยี่สิบห้าวันสามสิบวันก็เพียงพอแล้วครับไม่ต้องรอถึงสี่สิบห้าวันหรอกครับอันนั้นทำงานแบบสบายสบายเกินไปนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่าไปดูถูกพรรคการเมืองนะว่าเขาไม่พร้อมนะครับความจริงพรรคไหนก็แล้วแต่เนี่ยตั้งใจจะสมัครรับเลือกตั้งตั้งใจจะลงเลือกตั้งเนี่ยวันนี้เนี่ยหนึ่งคุณจะต้องตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดไว้เพราะกฎหมายนี้เขียนไว้มาตั้งแต่ปี
น่าจะเรียบร้อย อ่า ครับ อืม ครับ ครับ
สองพันหกสิบ แล้วนะครับว่าถ้าคุณเป็นพรรคการเมืองเนี่ยคุณต้องมีสาขาพรรคคุณต้องมีตัวแทนประจำจังหวัดนะฮะแล้วก็กฎหมายพรรคการเมืองเองเนี่ยก็ผ่านสภามาตั้งนานแล้วนะครับทุกคนก็รู้อยู่
ครับ ครับ
ว่าหลังจากนี้เนี่ยกระบวนการ
อาจารย์ครับ ครับ
ต้องเป็นแบบนี้
อืม แต่มีบางพรรคหรือเปล่าครับที่เขาเพิ่งตั้ง ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย เขาก็ตั้งพรรคการเมืองก็จะคงจะไม่ผิดอะไรมาเสนอตัวเป็นผู้แทนรับใช้ประชาชน เขาก็เพิ่งตั้งเขาก็ต้องให้เวลาเขาหน่อย
ก็เรื่องอะไรตั้งช้าล่ะก็ตั้งให้เร็วๆกว่านี้สิครับ
<laughs> เขาเพิ่งตั้งครับอาจารย์ พอเขาเพิ่งตั้งปุ๊บ เอ๊ะ เพื่อความเป็นธรรมของในฐานะกกต
สุกเอาเผากินนี่ครับถ้าอย่างนั้นก็คือประเภทเลือกตั้งทีตั้งทีหรือไงจะสุกเอาเผากินเหรอนะคุณเป็นพรรคการเมืองคุณต้องเตรียมการมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไม่ใช่มาคิดว่าใกล้ๆแล้วก็มาทำเร่ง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 เสร็จแล้วก็มาบีบให้คนอื่นทำงานช้าตามคุณไปด้วยมันก็ไม่ถูกต้องจะปกครองประเทศใช่ไหมแล้วยังไม่รู้จักคิดในการเตรียมการให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างนี้จะให้เขาปกครองประเทศได้ยังไงอ่ะ
ยังไงฮะอาจารย์ แต่ว่า อ๋อ ครับ ครับ อ่า ครับ อ๋อ คืออาจารย์ไม่ได้มอง มองในมุมของกกตที่เขาต้องจัดการเลือกตั้งให้เป็นธรรมว่า อ่ะ พรรคการเมืองจะตั้งใหม่ตั้งเก่าก็อาจจะให้เวลาเตรียมตัวเพื่อให้พรรคที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยพร้อมที่จะสู้พรรคที่อาจจะพร้อมอยู่แล้ว อาจารย์มองแบบนี้ได้ไหมครับ
สมมติผมจะตั้งพรรคใหม่พรุ่งนี้นี่กกตจะรอผมไหม
<laughs> ไม่แน่ อาจารย์ก็ ก็เตรียมความพร้อมไม่เสร็จภายใน สี่สิบห้า วันที่เขาขอก็น่าจะได้ป่ะครับอาจารย์
ครับคือจริงๆแล้วกติกาก็เป็นกติกาแล้วทุกคนรู้อยู่นะครับแล้วก็ต้องเตรียมการให้พร้อมถึงเวลาหมดเขตหมดเวลาเนี่ยถ้าหากว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นต้องยุบสภาเกิดขึ้นเนี่ยนะซึ่งยุบสภาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเมืองจะไปบอกว่าต้องรอกกตพร้อมไม่ได้แล้วก็การที่กกตพร้อมไม่พร้อมเนี่ยไม่ได้เป็นเงื่อนไขของการที่บอกว่าคุณห้ามยุบสภา
อ่ะ ครับ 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 อืม
นะครับมันเป็นปัญหาทางการเมืองสมมตินะครับว่าสภามันประชุมไม่ได้แล้วล่มทุกวันเนี่ย
อ๋อ
มันก็เท่ากับว่ากลไกสภานะทำงานไม่ได้ผล
ครับ
หรือสมมติว่ารัฐบาลแพ้โหวตในมติสำคัญ
อืม
แล้วรัฐบาลจะทนอยู่ต่อไปหรือนะมันก็ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ยุบสภาก็ต้องลาออกมันเป็นกลไกที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกกตเองเนี่ยท่านจะต้องทำตัวให้พร้อม
อื ม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การแถลงว่าขอสี่สิบห้าวัน นะครับต้องบอกว่าเราจะรีบทำให้เร็วที่สุดและใช้เวลาไม่เกินไปกว่าสามสิบวันอะไรเงี้ยต้องพูดประโยคแบบนี้มากกว่าครับ
อืม อืม ครับ ครับอาจารย์ครับงั้นชวนอาจารย์มองแบบมุมการเมืองบ้างไม่มองแบบมุมกฎหมายหรือว่ามุมกกตแล้ว สี่สิบห้าวันที่กกตขอ ถ้าจะอ่านเป็นเกมเป็นเกมการเมืองอาจารย์มองเกมนี้ยังไงครับทำไมต้องขอสี่สิบห้าวันครับ
คือส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่ากกตต้องการทำงานให้สบายที่สุด นะฮะคืออันนี้ไม่ใช่การเมืองนะคือเป็นเรื่องของการขยัน
ครับ
<laughs> นะครับหรือการที่จะเอาจริงเอาจังนะครับอันนี้กกตเองต้องการเวลาให้มีเวลาในการทำงานมากที่สุด นะครับอันนี้คืออย่างที่หนึ่ง
ครับ
อย่างที่สองเนี่ยถ้าหากจะไปมองในมุมการเมืองว่าจะไปเข้าข้างใครเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะเกิดข้อสงสัยขึ้นมาได้นะครับว่าเป็นไปได้ไหมที่อาจจะมีพรรคการเมืองบางพรรค นะครับซึ่งอาจจะ เอ่ออยู่ใน ซีกฝั่งนะครับที่กกตเองอาจจะมี เอ่อส่วนเกี่ยวข้องนะครับอันนี้เราอย่าไปกล่าวหาเขานะนะครับแต่ว่าถ้ามองในเชิงการเมืองเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยได้ว่าเป็นไปได้ว่าเออมันอาจจะมีพรรคการเมืองบางพรรค
ครับ
ที่อาจจะไม่พร้อมจริง นะครับสาขาเอ่อตัวแทนประจำจังหวัดยังตั้งไม่เสร็จ
อืม
เพราะเมื่อใดก็ตามถ้าคุณไม่มีตัวแทนประจำจังหวัดหนึ่งคนนะ
ครับ
ในจังหวัด
ครับ
และไม่มีสมาชิกเกินกว่าหนึ่งร้อยคนในจังหวัดที่จะส่งนะคุณส่งไม่ได้เลยนะส่งไม่ได้แม้แต่เขตเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าข้อมูลปัจจุบันของกกตเนี่ยเผอิญผมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของกกตเนี่ยรู้สึกมันไม่ยอมแสดงข้อมูลนี้นะครับหรือเครื่องผมอาจจะไม่ดีก็ได้ปกติแล้วก็ต้องมีการแสดงข้อมูลที่เป็นปัจจุบันว่าณวันนี้
อืม ครับ ครับ
พรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยพรรคไหนนะครับที่มีตัวแทนประจำจังหวัดแล้ว กี่จังหวัด นะหรือว่ายังขาดอีกกี่จังหวัดนะครับซึ่งเราเองขณะนี้เนี่ยเผอิญเว็บไซต์ของกกตเฉพาะส่วนนี้เนี่ยมันล่มไปหรือไงผมไม่ทราบนะ
อา
นะครับเข้าไปดูแล้วไม่เจอ
ผมอยากจะถามอาจารย์ต่อเรื่อง
นะครับเข้าไปดูในข้อมูลส่วนอื่น
ครับครับ ครับอาจารย์อาจารย์ครับในฐานะอดีตกกตและผมก็เป็นสื่อมวลชนที่ต้องทำงานใกล้ชิดในเรื่องข้อมูลการเลือกตั้งจริงๆอยากจะใช้พื้นที่รายการตรงนี้ถามข้อสงสัยส่วนตัวของผมผมว่าเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทั้งหมดเลยนะครับอาจารย์อาจารย์ก่อนอื่น
ครับ ครับ
กติกาการเลือกตั้งใหม่เนี่ยโอเคเราเข้าใจตรงกันมีบัตรสองใบ บัตรบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยที่นั่งสสเขตสี่ร้อยที่นั่ง
อืม
แต่ละเบอร์ก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าต้องจับแยกกัน ในกติกาแบบนี้เท่าที่อาจารย์อ่านกฎหมายดูแล้วมีอะไรที่ประชาชนต้องรู้ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับในกติกาเลือกตั้งใหม่ที่จะมาถึงนี้
คือกติกานี้เนี่ยสร้างความสับสนให้แก่ประชาชนอยู่พอสมควรนะครับว่าเนื่องจากว่าผู้สมัครเขต
อืม
กับชื่อเออหมายเลขของพรรคเนี่ยจะเป็นคนละหมายเลขกัน นะครับอันนี้เป็นการเขียนกฎหมายซึ่งไม่ยอมแก้ไขจุดอ่อนในเรื่องพวกนี้นะครับเนื่องจากรัฐธรรมนูญเมื่อก่อนนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับบัตรใบเดียว
อืม
ดังนั้นมันไม่มีปัญหาเรื่องจะต้องไปจำชื่อคนชื่อพรรคเพราะว่ามันเกินเบอร์เดียวกันละนะครับ
ครับ
ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละเขต แต่ก็จำเพียงแค่เบอร์เดียวว่าเขตนี้เราจะต้องเลือกเบอร์นี้ แต่คราวนี้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะวุ่นวายมาก เบอร์พรรคเบอร์หนึ่ง เบอร์ผู้สมัครในแต่ละเขตก็เบอร์หนึ่ง
อืม
และแต่ละเขตก็เบอร์ไม่ตรงกันด้วย ดังนั้นกรุงเทพมหาน้ครเนี่ยมี
โอ
สามสิบสาม เขต เรานั่งรถเมล์ผ่านไปนะจากเขตหนึ่งไปเขตหนึ่งเนี่ย
ครับ
เบอร์ของพรรคผู้สมัครของแต่ละพรรคมันคนละเบอร์กันละ และยังต้องไปจำเบอร์ของพรรคอีกว่าเบอร์ของพรรคนั้นเป็นเบอร์อะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นความสับสนที่อาจจะเกิดขึ้นในการเลือกตั้งเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาประการที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ก็มาจากตัวกฎหมายนะครับ
อา
อย่างที่สองเนี่ยเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนเนี่ย
ครับ อืม
กฎหมายที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่อนุญาตให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าในเขต นะแปลว่าอะไรครับ เราติดธุระในวันเลือกตั้งจริง
อ๋อ
เราไม่สามารถไปเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตของเราได้
ครับ
แต่ให้ทำได้เฉพาะเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต
อ้าว
นะครับคือเหมือนกับว่าอยู่เชียงใหม่มาอยู่กรุงเทพเนี่ยทำงานเออที่บ้านอยู่เชียงใหม่มาทำงานกรุงเทพ
อ้าว
ก็สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่กรุงเทพได้ไม่ต้องกลับเชียงใหม่
ครับ
นะครับ
อา
นะคือเขาไปตัด
อา
ในส่วนของสิทธิในการเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งของตัวเองออกนะครับ อันนี้ก็เป็นการเออเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
โอ้อย่างอย่างอย่างผมเป็นนักครับอาจารย์
นะครับ
อย่างผมเป็นนักข่าวเนี่ยปกติผมจะเลือกตั้งล่วงหน้าผมบ้านอยู่กรุงเทพวันเลือกตั้งผมไม่ว่างหรอกผมต้องทำงาน ผมใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้ เพราะอยู่กรุงเทพก็จริงแต่ว่าไม่ว่างแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้เหรอครับเพิ่งเพิ่งทราบเหมือนกัน
ได้ครับแต่ต้องไปเลือกตั้งที่เขตอื่น เออคือต้องขี้โกงแบบเนี้ย
โอ้
ก็คือสมมติเราอยู่ป้อมปราบนะป้อมปราบนี่เขาจะไปเปิดปราศัยนะอยู่ป้อมปราบ
ครับ
คือคุณจะเลือกตั้งล่วงหน้าที่เขตป้อมปราบไม่ได้คุณต้องนั่งรถเมล์ข้ามมาที่แถวอาจจะเป็นเอ่ออีกเขตเลือกตั้งหนึ่งอาจจะเป็นราชเทวีนะเพื่อมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าที่นั้น
เออ ครับ ครับ อ๋ออ๋อ
นะครับโดยบอกโดยกล่าว
คือคือ
อ้างอะไรบางอย่างก็ว่าไป นี่คือการสร้างความยากลำบากให้แก่ประชาชน
อ๋อคือผมสรุปว่า สมมุติประชาชนอยากจะเลือกตั้งแต่รู้ว่าวันวันเลือกตั้งเนี่ย ไม่ว่างไม่สะดวกอาจจะไม่อยู่
ไม่ว่าง
ก็ถ้าอยากรักษาสิทธิ์ก็ต้องลงทุนลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตไปอยู่เขตอื่น
นอกเขตครับไปอยู่เขตอื่นครับ
บ้านอยู่ป้อมปราบอย่างที่อาจารย์บอกก็อาจจะไปอยู่เขตอื่นก็นั่งรถไปอีกเพิ่มความลำบาก
ใช่
นิดหน่อย
ใช่ครับ คือคนกรุงเทพไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่
โอ้โฮ
ถ้ารู้จักขี้โกงแบบนี้นะ
ครับ
ก็คือเพราะเขตก็อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
แต่คิดดูครับสมมุตินะครับว่าเราอยู่เชียงใหม่
กรุงเทพครับ
อยู่เชียงใหม่แล้วเขตเราเนี่ยอยู่แม่แจ่มใช่ไหมฮะเราจะลงเลือกตั้งล่วงหน้าที่แม่แจ่มไม่ได้เราอาจจะต้องไป
ครับ เออโอ้โฮไกลๆ ครับ
นั่งรถเข้ามาในเมืองเชียงใหม่อำเภอเมืองหรืออีกเขตเลือกตั้งอื่นเนี่ยซึ่งอาจจะต้องเดินทางเป็นหนึ่งร้อยกิโลเป็นร้อยกิโลขึ้นไป
อาๆๆๆๆ ครับ ครับ อาใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะ
อันนี้ก็เป็นปัญหาในเชิงของกฎหมายนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความยากลำบากแก่ประชาชนนะครับ
อืม ครับ อีกส่วนหนึ่งครับอาจารย์ คือส่วนของวันรายงานผลการเลือกตั้ง ทางกกต.
อ่า
การคำนงคำนวณครั้งที่แล้วคนข โอ้โฮ ข ขยาดนะครับ คำนวณได้สูตรบัตรเขย่ง ปัดเศษ พึงมี เต็มไปหมดเลย รอบนี้คำนวณมีอะไรควรระวังไหมครับ ประชาชนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ไม่น้อย
เออคราวนี้เรื่องการคำนวณไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามันเป็นการนับแบบคู่ขนาน
อืม
ชนะในเขตก็ชนะไปเลยแล้วก็ในส่วนของบัญชีรายชื่อก็ถือว่าคำนวณจากบัตรใบที่สองเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็ได้สสตามนั้นไปนะครับในส่วนของบัญชีรายชื่อดังนั้นไม่มีเรื่องของการปัดเศษไม่มีเรื่องของอะไรที่อาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายเหมือนกับคราวที่แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเรายังไม่เห็นท่าทีที่ชัดเจนของกกตก็คือว่า
อา
เรื่องของระบบรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการผ่านแอปพลิเคชันมือถือเนี่ยกกตรู้สึกขยาดไม่ยอมทำ
ครับ
นะครับคือขยาดคือหมายความว่าคราวที่แล้วเนี่ยเมื่อการเลือกตั้งปีหกสองเขาทำแล้วก็ล้มเหลวอะระบบมันล่มภายในไม่กี่ชั่วโมง
อืม ครับ อืม ครับ
คราวนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับไม่อยากจะทำ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วอยู่ในกฎหมายนะครับอันนี้อยู่ในกฎหมายคือเป็นระเบียบของกกตว่าจะต้องให้สำนักงานจัดทำระบบการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการผ่านแอปพลิเคชันมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับแต่ตอนนี้กกตไม่ทราบว่าจะออกทางออกอย่างไรนะจะออกระเบียบมาล้างระเบียบเดิมแล้วก็ไม่ทำ
อืม อืม ครับ โอ้
หรือจะทำแบบประเภทหลอกๆแล้วก็ไม่เกิดผลจริงยังไงผมไม่ทราบต้องรอดูสักวันสองวันนี้ก็จะรู้ครับว่ากกตจะตัดสินใจในเรื่องนี้อย่างไรแต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ประชาชนก็จะไม่รู้นะครับว่า คะแนนที่มันเข้ามาในแต่ละช่วงแต่ละช่วงเป็นยังไง ปิดหีบไปห้าโมงแล้วก็จะอยู่ในความมืดดำไม่มีข่าวอะไรทั้งสิ้นจนกระทั่งอาจจะพรุ่งนี้เช้าถึงอาจจะมีผลการเลือกตั้งออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนั้นสื่อมวลชนก็จะรายงานความคืบหน้าต่างๆไม่ได้ครับ
ครับ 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 สุดท้ายครับอาจารย์ครับ อยากให้อาจารย์ประเมิน ปฏิทินการเมืองหน่อยครับ ตกลงอาจารย์ประเมินแล้วจะยุบสภาหรือว่าจะหมดวาระแล้ว คิดว่าปฏิทินการเมืองในใจอาจารย์ตอนนี้ เราจะยุบสภาวันไหน เลือกตั้งเมื่อไหร่ อะไรประมาณไหนครับอาจารย์ครับ
คือถ้าเอาสิ่งที่ ถ้าเอาสิ่งที่กรรมการการเลือกตั้งบอกว่าขอเวลา สี่สิบห้า วัน และรัฐบาลก็เอออเหมือนกับว่าเออเป็นแนวความความคิดที่ดีนะต้องใช้ สี่สิบห้า วันนะ เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปเนี่ยนับไป สี่สิบห้า วันเนี่ยมันก็ตกประมาณกลางเดือนมีนาคมคือประมาณ สิบห้า มีนาคม นะครับ สิบห้า มีนาคม จึงจะครบ สี่สิบห้า วันที่กกตขอ สิบห้า มีนาเนี่ย ถึงจะยุบสภาได้ถ้าเอาแบบนี้นะนะฮะถ้าเอาแบบที่กกตเขาขอนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะยุบสภาจริงๆเนี่ยก็จะมีเวลาในการยุบตั้งแต่
ครับ
สิบห้า ถึง ยี่สิบ สอง สิบห้าถึงยี่สิบสอง นะครับอย่าอย่าไปใกล้ยี่สิบสามยี่สิบสี่เลยเพราะยี่สิบสาม
อื ม ครับ
ยี่สิบสี่เนี่ยมันใกล้มากเกินไป
ครับ
นะครับ ตอนนี้ถ้ายุบ
ครับ
สิบห้า การเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นภายในหกสิบวันก็สามารถยืดไปเลือกตั้งได้ถึงวันที่สิบสี่
ครับ
พฤษภาคม แต่ถ้ายุบยี่สิบสองนะครับ
พฤษภาคมอืม
ก็จะลากยาวไปได้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมซึ่งผมคิดว่ามีแนวโน้มสูงครับว่า
ครับ อื ม
จะเป็นการเลือกตั้งวันที่สิบสี่พฤษภาคม นะก็คือไปตรงกลางแหละระหว่างสองอย่างไม่เจ็ดแล้วก็ไปยี่สิบเอ็ด
อืม ครับ
เพราะเข้าใจว่าวันที่เจ็ดช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย
อื ม
เอ่อมีการประกาศเป็นวันหยุดยาวใช่ไหมครับหลายวันติดต่อกัน
ครับครับ
นะครับ ซึ่งการประกาศวันหยุดยาวเนี่ยมันก็เป็นอันตรายต่อการใช้สิทธิ์เหมือนกันนะครับว่าอาจจะทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่สิทธิ์อะแต่จะไปเที่ยวกัน <laughs> นะครับไปต่างประเทศบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ก็อาจจะเป็นปัญหาดังนั้นถ้าหากว่ามองจากกำหนดการที่มีอยู่เนี่ย
อ๋อ
เอ่อนายกต้องยุบเพราะถ้าไม่ยุบเนี่ยคนย้ายพรรคไม่ได้นะฮะก็คงจะต้องยุบ
อ่า
แต่จะเลือกยุบระหว่างวันที่สิบห้าถึงยี่สิบสอง
ครับ
นะฮะมีนาคมครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับแล้วการเมืองร้อนๆแบบนี้เข้มข้นแบบนี้อาจจะต้องรบกวนอาจารย์มาที่รายการบ่อยๆนะครับ
ครับผม ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ